สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเอง วันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้หนูเป็นเด็กไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กไทยทุกๆคนตื่นนอนตอนเช้า กล่าวคำทักทายผู้ปกครองหรือยังเอ่ย เด็กๆตื่นนอนตอนเช้าต้องกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมเอ่ย วันนี้เด็กไทยทุกๆคนจะได้มาเรียนรู้อะไรนะ คุณครูอิฟมีอะไรมาฝากเด็กๆด้วยเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง การละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะเด็กๆ การละเล่นพื้นบ้านมีอะไรบ้างที่เด็กๆรู้จักคะ บางคนบอกว่าหนูรู้จักการละเล่นพื้นบ้าน อะไรนะ เรามาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆเคยรู้จักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย อย่างแรกเลย รีรีข้าวสารค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเล่นใช่ไหมคะ รีรีข้าวสารเล่นยังไงเอ่ย ก็จะมี เพื่อนสองคนใช่ไหมคะ มาทำสะพานโค้ง ให้เด็กๆลอด จะเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชาย หรือว่าผู้หญิงกับผู้ชายมาทำสะพานโค้งให้เด็กๆ เห็นไหมคะ ต่อไปก็จะมีเพื่อนเห็นไหมคะลูก เพื่อนก็จะต่อหลัง เป็นแถว แล้วก็ร้องเพลงรีรีข้าวสารใช่ไหมคะ ร้องยังไงเอ่ย เรามาร้องพร้อมกันนะคะ รีรีข้าวสาร สองทนานข้าวเปลือก เลือกท้องใบลาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน คดข้าวใส่จาน ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ อ้าว ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ โดนคนไหน คนนั้นก็ต้อง มาทำสะพานโค้งต่อใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าโดนเพื่อนจับได้แล้ว เห็นไหมคะลูก ผ่านเอาคนข้างหลังไว้ จับคนไหนได้ คนนั้นก็ต้องมาทำสะพานโค้งต่อจากเพื่อนใช่ไหมคะ และก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็สลับกันมาทำสะพานโค้งให้เพื่อนลอดใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นไหมเอ่ย น่าจะเคยเล่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันค่ะ การละเล่นมอญซ่อนผ้า คุณครูอิฟ ว่าเด็กๆต้องเคยเล่นแน่ๆเลยตอนอยู่อนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะ คุณครูอิฟแอบเห็นด้วยแหละ เด็กๆเคยเล่นแน่ๆเลย มอญซ่อนผ้าค่ะ เล่นยังไงเอ่ย มอญซ่อนผ้า เราก็จะมานั่งกันเป็นวงกลมใช่ไหมคะลูก นั่งกันเป็นวงกลม และก็จะมีเพื่อนหนึ่งคนที่ถือผ้าไว้ใช่ไหมคะ ถือผ้าไว้ เสร็จแล้ว ก็ร้องเพลงหมอนซ่อนผ้าใช่ไหมคะเด็กๆ คนที่ถือผ้าไว้ก็จะเดิน ล้อมรอบเด็กๆใช่ไหมคะ พร้อมกับการร้องเพลงหมอนซ่อนผ้าค่ะ ร้องยังไงเอ่ยเด็กๆร้องได้ไหมคะ ถ้าร้องได้ร้องพร้อมกันเลยค่ะ หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีหลังเธอ เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็จะร้องคนที่นั่งอยู่เป็นวงกลมก็จะช่วยกันร้องเพลงและปรบมือใช่ไหมคะ คนที่ถือผ้าก็ต้องวิ่งใช่ไหมคะลูก วิ่งเอาผ้า เอาไปวางไว้คนไหน คนนั้นก็ต้อง หยิบผ้าต่อใช่ไหมคะลูก แล้วก็วิ่งไล่คนที่เอามาวางไว้ แล้วคนที่เอามาวางไว้ ก็ต้องรีบมานั่งที่แทนที่ใช่ไหมคะลูก ถ้า วิ่งไม่ทันล่ะคะ <laughs> ถ้าเข้าที่ไม่ทันก็ต้องเป็นต่อใช่ไหมคะลูก เห็นไหมคะ เราก็จะมาร้องเพลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็จะสลับกันไปแบบนี้ เล่นหมอนซ่อนผ้าคุณครูว่าเด็กๆต้องเคยเล่นแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูการละเล่นอีกหนึ่งอย่างค่ะ งูกินหางนั่นเองค่ะเด็กๆ เคยเล่นไหมเอ่ย งูกินหางเขาเล่นยังไงคะ งูกินหางก็จะมีพ่องูกับแม่งูใช่ไหมคะลูก และก็จะมีลูกงูที่อยู่ข้างหลังแม่งู เห็นไหมคะ แม่งูก็มีหน้าที่ ปกป้องลูกงูที่อยู่ข้างหลัง ไม่ให้พ่องูมาจับไปนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าพ่องูจับไปได้เมื่อไหร่ ลูกคนนั้นก็จะต้องไปอยู่กับพ่องูใช่ไหมคะ แล้ว พ่องูก็จะถามแม่งู ว่าแม่งูเอ๋ย แม่งูก็จะตอบกลับมาว่าเอ๋ย แล้วเราก็จะพูดพร้อมๆกันว่า กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา แม่งูเอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัวหรือกินหาง กินกลางตลอดตัว พอเพลงจบแล้ว เราก็ต้องวิ่งใช่ไหมคะลูก วิ่งตามแม่งู แม่งูวิ่งไปตรงไหน เราก็วิ่งตาม ถ้า ลูกงูโดนจับไปเมื่อไหร่ ลูกงูก็ต้องไปอยู่กับพ่องูใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเล่นไหมเอ่ย เคยเล่นใช่ไหมคะ งูกินหางค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ม้าก้านกล้วยค่ะ เด็กๆเคยเล่นไหมคะ เขาก็จะใช้ใบกล้วยค่ะ เห็นไหมคะลูก เอาใบกล้วยออก ตัดใบกล้วยมา แล้วก็เอาใบกล้วยออกเหลือแค่หางไว้เห็นไหมคะลูก เสร็จแล้ว ก็จะเหลือแต่ก้านใช่ไหมคะ เอาใบออกแล้ว ก็จะเหลือแค่ก้าน เราก็มาทำหัวม้า เหลือใบไว้นิดนึง เป็นหางม้านั่นเองค่ะเด็กๆ และเราก็จะมาวิ่งเล่นกันค่ะ อันนี้ก็คือม้าก้านกล้วย ส่วนมากแล้วเด็กผู้ชายชอบเล่นใช่ไหมคะ แต่ผู้หญิงก็เล่นได้เช่นกันใช่ไหมคะลูกม้าก้านกล้วยค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้เด็กผู้หญิงชอบเล่น ก็คือหมากเก็บนั่นเองค่ะ คุณครูอีฟก็ชอบเล่นเหมือนกันตอนครูอีฟเป็นเด็กหมากเก็บ เราก็จะโยนหินขึ้นแล้วก็เก็บทีละเม็ด จนหมดเลย ถ้าเราทำหินตกเมื่อไหร่ เราก็จะต้องเปลี่ยนให้เพื่อนเล่นนั่นเองค่ะเด็กๆ สลับกันแบบนี้เคยเล่นไหมคะ ไม่เคยเล่นนะสิ เด็กๆลองเล่นดูนะคะ ถามคุณแม่ก็ได้ค่ะว่าเล่นยังไง คุณครูเชื่อว่าคุณแม่ต้องเคยเล่นแน่ๆเลย หมากเก็บค่ะ การละเล่นของไทยของเราก็ได้จบลงไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะกับการละเล่นแบบไทยๆของเรา ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดพัฒนาภาษาไทย หน้าที่ 33 มี 3 นำ 3 นะคะเด็กๆ วันนี้พยัญชนะต้นน่ารู้เขาบอกว่าเขียนตามรอยประและลากเส้นโยงพยัญชนะให้สัมพันธ์กับภาพค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมาแนะนำ เครื่องดนตรีอยู่ 2 ชนิด ซึ่ง เป็นเครื่องดนตรีประจำชาติ ประเทศ มาเลเซียแล้วก็ประเทศลาว เรามาเรียนรู้ประเทศอาเซียน 2 ประเทศกันนะคะ วันนี้ก็คือประเทศมาเลเซียและก็ประเทศลาวนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ประเทศมาเลเซียค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เครื่องดนตรีประจำประเทศมาเลเซีย ก็คือปี่นั่นเองค่ะ เรามาอ่านคำว่าปี่พร้อมๆกันนะคะ ปออีปี ปีไม้เอกปี ปออีปี ปีไม้เอกปี คำว่าปี่ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะเด็กๆ ปอก็คือปอปลานั่นเองใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ปี่ ใช้ทำอะไรคะ ใช้เป่านั่นเองค่ะ เด็กๆจำให้ได้นะคะ ปี่พยัญชนะต้นคือปอปลา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครูจะให้ทำอะไร ปี่ไว้เป่าใช่ไหมคะ ของประเทศมาเลเซีย เด็กๆดูธงชาติของเขาค่ะ ธงประจำชาติมาเลเซียก็จะมี สีแดง สีขาวเห็นไหมคะลูกสลับกัน แล้วก็มีพระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมคะลูก คู่กันเลย พื้นของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน ธงชาติ มาเลเซียนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะ อ้าว นี่ไงที่คุณปุ๋ยบอกว่าให้เด็กๆจำนะคะ ปี่ ปีเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ปออีปี ปีไม้เอกปี พยัญชนะต้นก็คือปอปลานั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องโยงเส้นค่ะ โยงเส้นไปหาปอปลานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆโยงแล้วยังเอ่ย ถ้าโยงแล้วเรามาดูประเทศที่2กันเลยนะคะ ก็คือประเทศลาว ประเทศลาวเครื่องดนตรีของเขาก็คือแคนนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาอ่านคำว่าแคนพร้อมๆกันเลยนะคะ คอแอนอแคน คอแอนอแคน แคนค่ะเด็กๆ แคนก็มีไว้เป่าเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตะกี้นี้มาเลเซียปี่ก็ใช้เป่าเหมือนกันใช่ไหมคะ แคนก็ใช้เป่าเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เด็กๆดูค่ะ ธงชาติของเขาก็จะมี สีแดงข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมคะ ตรงกลางของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีวงกลมตรงกลางด้วย อันนี้ประเทศอะไรคะ ประเทศลาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ประเทศมาเลเซียกับประเทศลาว มีเครื่องดนตรีที่ใช้เป่านั่นเองค่ะ เด็กๆเป่าเหมือนกันเลย ประเทศมาเลเซีย ใช้อะไรคะ ใช้ปี่ใช่ไหมคะ ประเทศลาวใช้แคนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เด็กๆทีนี้เรามาดูค่ะ คอแอนอแคน คอก็คือพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ คอ ก็คือคอควายนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงเส้นไปหาคอควายนั่นเองค่ะ คอแอนอแคนนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ได้มาเรียนรู้ ประเทศอาเซียนอยู่2ประเทศนะคะ ก็คือ มาเลเซียแล้วก็ประเทศลาวนั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนตามรอยประให้ครบทุกตัวเลยนะคะ และก็ระบายสีให้สวยงามด้วย แบบฝึกหัดของเราก็ได้จบลงไปแล้ว คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเขียนสวยๆระบายสีสวยๆด้วยนะคะลูกทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้เรารู้จักอะไรกันเอ่ยเครื่องดนตรีใช่ไหมคะลูกก็คือ ปี่กับแคนนั่นเอง คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูก็เป็นห่วงเด็กๆนะ ก่อนออกจากบ้าน เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ หยิบจับอะไรก็ต้องหมั่นล้างมือ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆทำเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้วิชาภาษาไทยก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆวันนี้สวัสดีค่ะ